อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอและเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของศาสดาอิสฮากอะลัยฮิสสลามหรือนบีอิสฮากความมหัศจรรย์และหลักฐานสำคัญนบีอิบรอฮีมมีอายุล่วงเข้าสู่วัยชราโดยยังไม่มีบุตรมาลาอิกะฮ์ได้มาแจ้งข่าวดีแก่เขาว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานบุตรชายให้แก่เขาชื่อว่าอิสฮากและหลังจากอิสฮากแล้วเขาจะได้หลานอีกคน ชื่อว่ายากูบอิสฮากเป็นนบีของอัลลอฮ์ที่เป็นข่าวดีของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามและภรรยาของเขาชื่อซารอห์เป็นข่าวดีจากอัลลอฮ์ที่มีมายังชายชราและภรรยาของเขาที่ชราภาพแล้วด้วยเช่นเดียวกันเขาทั้งสองอยู่ในวัยที่ไม่อาจให้กำเนิดบุตรได้แล้วมันเป็นข่าวดีเกินกว่าจะกล่าวคำบรรยายใดๆเพราะภรรยาอยู่ในวัย 90 ปีส่วนสามีก็ถึง 100 ปีแล้วมันเป็นข่าวดีที่ต่อเนื่องกันเพราะหลังจากได้บุตรชายชื่ออิสฮากแล้วก็ยังได้หลานชายชื่อยากูบอีกด้วยหมายความว่าอัลลอฮ์ จะให้นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมีอายุยืนยาวไปจนได้เห็นหลานชายที่ชื่อยากูบซึ่งเป็นบุตรของอิสฮากมันเป็นข่าวดีที่ชายทุกคนก็คาดหวังว่ามันจะเป็นความจริงที่เขาจะได้เห็นหลานชายซึ่งเป็นลูกของลูกชายเขาดังคำพังเพยที่ชาวอาหรับมักจะพูดว่าลูกที่ประเสริฐยิ่งคือลูกของลูกชายอิสฮากไม่เป็นแต่เพียงเป้าหมายของข่าวดีเท่านั้นแต่เขายังเป็นสัญลักษณ์ของผลตอบแทนแห่งความอดทน การต่อสู้และการทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนาอย่างต่อเนื่องอิสฮากก็เป็นเครื่องหมายหนึ่งของอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และเกรียงไกร เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้แก่ผู้ที่พระองค์ประสงค์อย่างคิดไปไม่ถึงอัลลอฮ์อาจประทานบุตรีให้แก่ผู้ที่พระองค์ประสงค์หรืออาจประทานบุตรชายให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงต้องการ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในวัยใด เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างที่ทรงเดชานุภาพและขณะเดียวกันอิสฮากก็เป็นผลพวงจากการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบสนองคำวิงวอนขอของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามขณะที่เขาได้กล่าวว่าข้าแด่องค์อภิบาลขอได้โปรดประทานบุตรที่ดีมีคุณธรรมให้แก่ฉันด้วยเถิด และสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้แก่นบีอิบรอฮีมก็คือการให้กำเนิดอิสฮาก ทั้งที่เขาอยู่ในวัยชราแล้ว ภายหลังจากการตอบสนองคำวิงวอนเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แก่มวลมนุษยชาติการแจ้งข่าวดีเรื่องการเกิดของนบีอิสฮากอะลัยฮิสสลาม ซึ่งเราได้เรียนรู้มาแล้วจากชีวประวัติของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ว่ามีมาลาอิกะฮ์กลุ่มหนึ่งแปลงร่างมาในสภาพของชายหนุ่มและแวะพักเป็นแขกของอิบรอฮีมในเส้นทางที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่พวกพ้องของนบีลูตอะลัยฮิสสลาม พวกเขามี3คนซึ่งเดินทางมาทางบก นบีอิบรอฮีมให้การต้อนรับพวกเขาอย่างอาคันตุกะผู้มาเยือนเป็นอย่างดีนบีอิบรอฮีมเป็นคนใจบุญมากและชอบต้อนรับแขกเขาจะไม่รับประทานอาหารตามลำพังนอกจากต้องมีแขกร่วมสำรับด้วยซึ่งเป็นเหมือนกับบทกลอนที่กวีชาวอาหรับกล่าวแก่ภรรยาของเขาว่า เมื่อเธอวางถาดอาหารลงเธอจงหาผู้มาร่วมวงกับฉันเพราะฉันจะไม่รับประทานเพียงลำพังนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้ให้การต้อนรับมาลาอิกะห์ผู้เป็นอาคันตุกะเป็นอย่างดีเขาได้เชือดลูกวัวที่อ้วนพีตัวหนึ่ง ปรุงเป็นอาหารชั้นเลิศมาเลี้ยงแขก เขารู้สึกภูมิใจมากที่ได้ต้อนรับพวกเขา แต่มาลาอิกะห์ไม่ได้เอื้อมมือไปแตะต้องอาหารนั้นเลย เพราะมาลาอิกะห์ไม่กินไม่ดื่มเหมือนกับมนุษย์นบีอิบรอฮีมจึงเกิดความสงสัยในพฤติกรรมของพวกเขาและเริ่มรู้สึกกลัว เพราะเหตุใดพวกเขาจึงไม่แตะต้องอาหาร เพราะคนที่รักท่านเขาจะรับประทานอาหารโดยไม่รู้สึกขัดเขินส่วนผู้ที่ไม่ยอมรับประทานอาหารของท่านเป็นเพราะอะไรกันแน่หรือว่าเขาเป็นศัตรู พวกเขาเป็นอาคันตุกะแปลกหน้าที่นบีอิบรอฮีมไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยเหตุผลใดพวกเขาจึงไม่ยอมรับประทานอาหารของนบีอิบรอฮีม นบีอิบรอฮีมเกิดความสงสัยและได้เปิดเผยความคิดของเขาให้แก่อาคันตุกะเหล่านั้นได้ทราบโดยถามพวกเขาว่าเหตุใดพวกเขาจึงไม่รับประทานอาหารนบีอิบรอฮีมจึงทราบว่าพวกเขาคือมาลาอิกะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่และเกรียงไกรได้ส่งพวกเขามาเพื่อลงโทษพวกพ้องของนบีลูตซึ่งพวกเขาพำนักอยู่ที่เมืองซัดดูมอันเป็นเมืองที่นบีลูตและพวกพ้องของเขาอาศัยอยู่หัวใจของนบีอิบรอฮีมสงบและมั่นคงเขารู้ดีว่ามาลาอิกะห์จะไม่กินและไม่ดื่มนบีอิบรอฮีมจึงสนทนากับพวกเขาถึงเรื่องนบีลูตและพวกพ้องของเขาเพราะนบีลูตเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขานบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนเขากลัวว่าการลงโทษครั้งนี้จะโดนกับนบีลูตลูกพี่ลูกน้องของเขาด้วยและในระหว่างการสนทนาพระนางซาเราะห์ซึ่งเป็นภรรยาของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็ได้ออกมาปรากฏตัวพวกเขากล่าวแก่นางว่าแท้จริงอัลลอฮ์ใช้เราให้มาแจ้งข่าวดีแก่เธอว่าเธอจะมีบุตรที่มีคุณธรรม เมื่อพระนางซาเราะห์ได้ยินก็เกิดรู้สึกฉงนสงสัยและกล่าวว่าฉันจะมีบุตรได้อย่างไรเพราะฉันชราภาพแล้วและสามีของฉันก็ชราภาพแล้วด้วยเช่นกันความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดมากซาเราะห์เมื่อพูดจบก็ถึงกับหัวเราะและแสดงความประหลาดใจกับเรื่องนี้ซึ่งนางไม่เคยพบเห็นมาก่อนในชีวิตแต่มาลาอิกะห์ก็ทำให้ซาเราะห์เกิดความมั่นใจพวกเขาบอกแก่ซาเราะห์ว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าหากเป็นความประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเมื่ออัลลอฮฺประสงค์สิ่งใดพระองค์ก็จะลงมือกระทำเธอจะยังประหลาดใจในพระประสงค์ของอัลลอฮ์กระนั้นหรืออัลลอฮ์เมตตาพวกท่านและประทานความดีเพิ่มพูนให้แก่พวกท่าน แท้จริงอัลลอฮ์ควรแก่การสรรเสริญควรแก่การสดุดีมันเป็นข่าวดีจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่และผู้ทรงเกรียงไกรมายังนบีอิบรอฮีมเพราะว่าท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามถือเป็นบุคคลที่สมควรได้รับความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอิบรอฮีมได้ก้มลงกราบขอบพระคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ประทานความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ให้แก่เขาโดยกล่าวว่ามวลการสรรเสริญ เป็นสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ ผู้อภิบาลสากลโลกและมันเป็นข่าวดีที่ต่อเนื่องหมายความว่าไม่ใช่ข่าวดีว่าอิบรอฮีมจะได้บุตรชายที่ชื่ออิสฮากเท่านั้นแต่ยังมีข่าวดีว่าเขาจะได้รับหลานที่ชื่อยากูบอีกด้วยน้ำตานองหน้าของนบีอิบรอฮีมเมื่อได้รับทราบข่าวดีเขาขอบคุณพระองค์อัลลอฮ์และสดุดีพระองค์อย่างมากมายและแล้วนบีอิสฮากอะลัยฮิสสลามก็ได้เกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกภายหลังจากได้รับข่าวดีไม่ถึง1 ปีซาเราะห์ก็ตั้งครรภ์นบีอิสฮากขณะนั้นนางมีอายุ90 ปี เป็นการตั้งครรภ์ที่เบาและไม่นานนักความสุขของนบีอิบรอฮีมและพระนางซาเราะห์ภรรยาของเขาก็สมบูรณ์ขณะที่ซาเราะห์คลอดบุตรของนางและนางได้ตั้งชื่อให้เขาว่าอิสฮากที่แปลว่าหัวเราะเธอต้องการให้คนที่ได้ยินเรื่องการคลอดบุตรคนนี้หัวเราะเพราะบิดามารดาของเขาอยู่ในวัยชรามากแล้ว และช่างเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากและข่าวดีนั้นก็คืออิสฮากเป็นนบีที่มีคุณธรรมด้วยนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนภาคใต้ของเมืองชามขณะที่นบีอิสฮากกำเนิดเขาดีใจมากและได้ทำพิธีขลิบให้แก่นบีอิสฮากในวันที่8นับจากวันที่เขาคลอดตามที่อัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาเขาและเขาเองก็ได้ทำพิธีขลิบให้กับตัวเองและนบีอิสมาอีลบุตรชายของเขาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้พระนางซารอให้นมเลี้ยงดูนบีอิสฮากบุตรน้อยของตน จนถึงวัยหย่านมคือ2 ขวบเต็มนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้จัดพิธีหย่านมให้แก่นบีอิสฮากอย่างใหญ่โตให้พวกเราได้อ่านอายะห์อัลกุรอานนี้ขณะที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าแท้จริงบรรดาทูตของเราได้มาหาอิบรอฮีมพร้อมด้วยข่าวดีพวกเขากล่าวว่าขอความสันติจงมีแด่ท่าน อิบรอฮีมกล่าวตอบว่าขอความสันติจงมีแด่ท่านและอีกไม่นานนักเขาก็ได้นำลูกวัวย่างออกมาเพื่อเลี้ยงแขกเมื่ออิบรอฮีมเห็นว่ามือของพวกเขาไม่ได้ยื่นไปแตะต้องมันเขารู้สึกไม่พอใจและรู้สึกหวาดกลัวพวกเขากล่าวว่าอย่ากลัวเลยความจริงพวกเราถูกส่งไปยังพวกพ้องของลูตภรรยาของนบีอิบรอฮีมยืนอยู่และนางหัวเราะเราจึงแจ้งข่าวดีแก่นางว่าจะได้บุตรชายชื่ออิสฮากและหลังจากอิสฮากก็จะได้หลานชายชื่อว่ายากูบนางกล่าวว่าแปลกประหลาดจริงฉันจะมีบุตรได้อย่างไรทั้งที่ฉันชราภาพแล้วและสามีของฉันก็ชรามากแล้วด้วยความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดแท้ พวกเขากล่าวว่าเธอประหลาดใจต่อการงานของอัลลอฮ์กระนั้นหรือความเมตตาของอัลลอฮ์และความจำเริญของพระองค์จงมีแด่พวกท่านโอ้ครอบครัวของอิบรอฮีมแท้จริงพระองค์ควรแก่การสรรเสริญควรแก่การสดุดีอย่างยิ่งเมื่อความกลัวหายไปจากอิบรอฮีมแล้วและความดีได้มาถึงเขาแล้วเขาก็ได้สนทนากับพวกเราในเรื่องพวกพ้องของลูตในซูเราะห์ฮูดอายะที่ 69 ถึง 74 เช่นเดียวกับที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าเรื่องราวแขกของอิบรอฮีมผู้ทรงเกียรติได้มาถึงท่านแล้วใช่ไหมเมื่อพวกเขาได้เข้าไปหาอิบรอฮีมพวกเขาได้กล่าวว่าขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านอิบรอฮีมก็ได้กล่าวตอบมาว่าขอความสันติสุขจงมีแด่คนที่แปลกหน้าแล้วเขาก็รีบเข้าไปหาครอบครัวของเขาและได้นำลูกวัวอ้วนที่ย่างเรียบร้อยแล้วได้นำมาวางใกล้ๆไว้รับแขกแต่พวกเขาไม่รับประทานมันเมื่อพวกเขาไม่รับประทานนบีอิบรอฮีมก็เกิดความกลัวและแล้วพวกเขาก็กล่าวว่าอย่ากลัวเลยและพวกเขาก็ได้แจ้งข่าวดีให้กับอิบรอฮีมได้ทราบว่าเขาจะได้รับบุตรชายที่มีความรู้และภรรยาของเขาได้ออกมาส่งเสียงร้องและตบหน้าตนเองแล้วพูดขึ้นว่าฉันเป็นหญิงชราที่เป็นหมันพวกเขาได้กล่าวว่าพระเจ้าของเธอได้กล่าวไว้เช่นนั้นแท้จริงพระองค์ทรงหยั่งรู้อีกทั้งยังทรงรอบรู้ยิ่งอิบรอฮีมกล่าวว่าความต้องการของพวกท่านคืออะไรโอทูตทั้งหลาย พวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราถูกส่งมายังหมู่ชนที่กระทำผิดในซูเราะห์อัสซาซียาตอายะที่ 24 ถึงอายะที่ 32 และพระองค์ได้ทรงตรัสไว้อีกว่าสันติสุขจงมีแด่อิบรอฮีมดังเช่นนั้นเราจะตอบแทนผู้กระทำความดีทั้งหลายแท้จริงอิบรอฮีมเป็นบ่าวของเราคนหนึ่งที่มีศรัทธาและเราได้แจ้งข่าวดีแก่เขาว่าจะมีบุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าอิสฮากซึ่งเป็นนบีจากหมู่ชนที่มีคุณธรรมแล้วเราได้ให้ความจำเริญแก่เขาและแก่อิสฮากและจากลูกหลานของเขาทั้งสองนั้นมีทั้งคนที่ทำความดีและคนที่ละเมิดตนเองอย่างชัดเจนในซูเราะห์อัสซอฟฟาตอายะที่ 109 ถึงอายะที่ 113